โรคไตมีกี่ระยะ แต่ละระยะมีอาการอย่างไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบให้ครับ โดยปกติแล้วโรคไตเสื่อมไตวายเรื้อรังจะมีทั้งหมดอยู่ ห้า ระยะครับ ดูจากค่าการทำงานของไตหรือค่า จี เอฟ อาร์ ระยะที่หนึ่ง ค่าไตของคุณต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะที่สอง ค่าไตอยู่ระหว่าง หกสิบถึงเก้าสิบ ระยะที่สาม ค่าไตอยู่ระหว่าง สามสิบถึงหกสิบ ระยะที่สี่ ค่าไตอยู่ระหว่าง สิบห้าถึงสามสิบ และระยะที่ห้า ระยะสุดท้ายนะครับ ค่าไตอยู่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไตทำงานได้น้อยลดลงมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าไตเสื่อมระยะที่หนึ่งแล้วครับ สำหรับอาการของไตเสื่อมระยะที่หนึ่งและระยะที่สองจะคล้ายกัน คือจะยังไม่ค่อยแสดงออกครับ แต่จะสังเกตได้จากสีของปัสสาวะอาจมีสีขุ่นหรือสีแดงๆ ถ้าไปตรวจค่ายูรีนหรือค่าปัสสาวะก็อาจจะพบว่ามีโปรตีนไข่ขาวเริ่มหลุดรั่วบ้างแล้วครับ ระยะที่สาม ไตเสื่อมระยะปานกลาง ค่า จี เอฟ อาร์ อยู่ที่ สามสิบถึงห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อาการของไตเสื่อมระยะนี้เริ่มที่จะอ่อนเพลีย ไม่อยากทำงาน เบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง เหมือนคนขี้เกียจครับ ระยะนี้ค่าของเสียเริ่มสูงขึ้น เพราะไตขับของเสียได้ไม่เต็มที่ จึงทำให้ท่านรู้สึกว่าอ่อนเพลีย ตาเหลืองๆ บางคนเริ่มที่จะมีอาการปวดหลัง หรือมีอาการบวมน้ำตามแขนตามขาตามแก้มแล้วครับ ระยะที่สามนี้ค่าครีเอตินีนหรือค่าของเสียในเลือดเริ่มสะสม การสลายตัวของกล้ามเนื้อค่าของเสียเริ่มสูงขึ้น ค่าปกติของ ซี อาร์ อยู่ที่ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า แต่ระยะนี้อาจจะ หนึ่งจุดห้าถึงหนึ่งจุดแปด ครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้ท่านเช็คผลเลือดท่านก่อน ถ้ายังไม่ได้ตรวจนะครับ แนะนำว่าไปตรวจค่าไตก่อนจะได้ทราบว่าค่าไตของท่านเสื่อมระยะไหนแล้วครับ ระยะที่สามนี้ถือว่าระยะสำคัญมากครับ เพราะไตยังไม่เสื่อมมาก ถ้าท่านคุมอาหารดี คุมแร่ธาตุโซเดียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส ไม่ให้เกินครับ ก็คืออาหารที่เราทานเข้าไปทุกวันนั่นเอง ท่านก็สามารถที่จะหยุดความเสื่อมของไตหรือชะลอความเสื่อมของไตท่านได้ บางท่านอาจจะฟื้นกลับมาระยะสอง ระยะหนึ่งได้ แต่การฟื้นตัวของไตแต่ละท่านอาจแตกต่างกันขึ้นอยู่กับการดูแลการฟื้นฟู และพฤติกรรมการกินอาหารของท่านเป็นหลักครับ ต่อไประยะที่สี่ ถือว่าเป็นระยะที่สำคัญมากครับ ค่า จี เอฟ อาร์ อยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อาการที่สังเกตได้ก็คือมีตัวซีด เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย โลหิตจาง ร่างกายสร้างเม็ดเลือดขาวได้น้อย อาจมีภาวะเม็ดเลือดจางครับ และมีความดันสูง บางท่านเนี่ยอาจมีภาวะบวมน้ำไปที่แขนไปที่ขาหรือไปที่เท้าครับ ท่านลองกดไปที่เท้าจุดที่บวมครับ แล้วนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ ลองดูว่าอาการยุบดีขึ้นไหมครับ ถ้ายังไม่เด้งขึ้นมาแสดงว่าท่านไตเสื่อมครับ ระยะนี้เรียกว่าระยะเสี่ยงฟอกครับ แนะนำให้เข้มงวดเรื่องการทานอาหาร เรื่องการคุมแร่ธาตุนะครับ ไม่ให้เกินครับ หรือลดงดเลี่ยงอาหารที่มีรสชาติมัน หวาน เค็มไปเลยครับผม ระยะที่ ห้า ระยะสุดท้าย ค่า จี เอฟ อาร์ ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะนี้บางคนคุณหมอนัดฟอกไต นัดทำเส้นฟอกไตแล้วครับ ระยะนี้อาจทำให้เกิดภาวะน้ำท่วมปอด เพราะของเสียค้างๆในร่างกายเยอะครับ อาการของผู้ป่วยไตเสื่อมระยะนี้เช่น เบื่ออาหาร คลื่นไส้ อาเจียน กินอาหารได้น้อยมากๆครับ มีอาการมึนงง สับสน ไม่รู้สึกตัวครับ นอนราบไม่ได้ อึดอัด หายใจลำบาก หายใจติดขัด เรียกว่าร่างกายไม่ตอบสนองต่อยาครับ อาจจะต้องฟอกฉุกเฉิน ไม่ฉะนั้นนะครับ อาจจะมีอาการช็อกได้ครับ ไตระยะนี้ บางท่านมีค่าระดับของเสียในเลือดต่ำกว่า สิบ ซึ่งท่านหรือญาติของท่าน ถ้ามีอาการเหล่านี้แนะนำว่าให้รีบไปพบแพทย์โดยด่วนครับ เพื่อที่จะได้รับการรักษาดูแลจากคุณหมออย่างเร่งด่วนที่สุดครับผม สรุปแล้วไตเสื่อมไตวายเรื้อรังมีทั้งหมด ห้า ระยะครับ ระยะที่ หนึ่ง ค่าไตต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะที่ สอง ไตอยู่ระหว่าง หกสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะที่ สาม ค่าไตอยู่ สามสิบถึงหกสิบ ระยะที่ สี่ ค่าไตอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ ระยะสุดท้ายระยะที่ ห้า ค่าไตต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนอาการก็เหมือนที่ผมได้กล่าวมาข้างบนนั้นนะครับ ขอบคุณวันนี้ที่ท่านดูคลิปนี้จนจบครับ ขอให้ไตดีอายุยืนครับ สวัสดีครับ